เงินเยียวยาล่าสุดนายกกล่าวเร่งออกโครงการเยียวยาครับล่าสุดครับทางนายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวผ่าน Facebook นะแฟนเพจของทางนายกรัฐมนตรีครับ Facebook เลยนะฮะแฟนเพจนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทางนายกรัฐมนตรีนะครับ ทีนี้ทางในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับวันนี้มาแบบไวๆเร่งด่วนเลยครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเนี่ยนี่รายละเอียดข้อความนะครับก็คือวันนี้ผมได้ประชุมกับคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจเพื่อหารือเกี่ยวกับมาตรการดูแลเยียวยาประชาชนและธุรกิจต่างๆรวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดรอบล่าสุดนะครับ ในขณะที่เราจำเป็นต้องเข้มงวดเรื่องสาธารณสุข และการยับยั้งการควบคุมโรคระบาดสิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำกับคณะทำงานคือ นะครับเราต้องรีบออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนและการทำมาค้าขายต่างๆอย่างรวดเร็วที่สุดนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย ทางทีมงานรัฐบาลทางรัฐบาลนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับทาง Facebook Page นะครับว่าจะรีบออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนนะครับจริงๆก็บอกหลายช่องทางแล้วนะครับแต่อันนี้บอกทาง Facebook Fanpage ส่วนตัวเลยนะครับ อ่า Facebook Fanpage นะครับที่เขาเปิดเอาไว้นะครับช่วงเวลาหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาที่ประชาชนต้องเผชิญสถานการณ์อันยากลำบากอันร้ายแรงนะฮะจากโควิด สิบเก้า จนถึงตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนอย่างสาหัสและยิ่งจำเป็นได้รับการช่วยเหลืออย่างเยียวยาอย่างเร่งด่วนครับเนื้อความก็มีประมาณนี้นะครับมีเท่านี้นะฮะ มีอยู่ประมาณมีอยู่เท่านี้ก็คือสรุปเลยง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยคุณ อุ่นใจแล้วก็สบายใจได้เลยครับว่าเงินเยียวยามาแน่นอนและจะเป็นโครงการอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับซึ่งติดตามวันไหนครับก็คือถ้าล่าสุดตอนนี้ครับจริงๆวันที่สี่พฤษภาคมต้องเป็นประชุมครม.แต่เป็นวันหยุดนะครับก็จะต้องเป็นวันที่ห้า นะครับวันที่ห้าพฤษภาคมหกสี่นะครับจะมีการประชุมครม.เราลองติดตามกันอีกทีนึงครับในวันนั้นนะครับคุณจะได้รู้เลยว่า มีอะไรมีโครงการอะไรเยียวยาอะไรเพิ่มเติมบ้างแล้วคุณ จะได้เงินเยียวยาอย่างแน่นอนครับคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปแล้วถ้าอยากหาเงินออนไลน์สามารถกดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์สามารถไปดูคลิปนั้นได้สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมมาตลอดครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ